สวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี เชฟหนุ่มนำโชคทุกท่านนะครับผม พบกันวันนี้วันที่ ยี่สิบ เดือน สิบสอง ปี หกหก กับแนวทางลาวพัฒนานะครับผม ก่อนไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่กดติดตามนะครับผม แล้วก็ได้ตัวเลขไปแล้วอยากลงทุนอยากเสี่ยงโชค เชฟหนุ่มก็ฝากไว้กับบ้านถุงเงินนะครับผมกดที่ลิงก์ที่เชฟหนุ่มปักลิงก์ไว้ให้สอบถามรายละเอียดได้นะครับผม สนใจก็ลองเข้าไปดูนะครับ เชฟหนุ่มก็ฝากไว้เนาะคือใครจะเข้ากลุ่มไลน์เชฟหนุ่มนะครับ บางทีช่วงปีใหม่เนาะ เชฟหนุ่มอาจติดธุระยุ่งเชฟหนุ่มก็จะพยายามลงให้ในทางกลุ่มไลน์หรือว่าถ้ามีเวลาก็ลงคลิปให้ทุกคนนะครับผม เข้ากลุ่มก็ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หก หก ห้า หก ศูนย์ ห้า ไอ ดี ไลน์นะครับ ส่วนเบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด แปด หก แปด สาม หก สอง แปด หนึ่ง นะครับ ไปสรุปผลของลาวพัฒนางวดประจำวันที่ สิบแปด กันก่อนนะครับ สิบแปด เชฟหนุ่มให้ สี่ ห้า แปด วิ่งรูดที่ ห้า ผลออก เก้า ศูนย์ สอง สี่ ก็ไม่เข้านะครับ เข้าแค่ สี่ ตัวเดียวเนาะ แต่เชฟหนุ่มจับชุดให้ไม่เข้า ตัวเด่นมาให้ตัวเดียววิ่งรูดห้าไม่มานะครับผม ไปตามต่อของงวดประจำวันที่ ยี่สิบ เลยครับ สำหรับวันที่ ยี่สิบ นะครับผม วันวันพุธเนาะ วันที่ ยี่สิบ เดือน สิบสอง นะครับผม ปี หกหก ลาวพัฒนานะครับผม วันนี้ ลงคลิปให้แต่เช้าครับวันนี้จะไปทำรับรับจ็อบทำงานอีกวันนี้ เด่นนะครับผม เด่นที่สอง สี่ แล้วก็แปดนะครับวันนี้ ดูซิว่าจะมาไหม ลองมาดูกันนะครับผม วิ่งลูดนะครับผม วิ่งลูดที่วันนี้วิ่งลูดที่สองนะครับผม สองศูนย์ สองหนึ่ง แล้วก็ สองสาม สี่สอง สี่สาม แล้วก็สี่ห้านะครับ แปดสอง แปดสาม แล้วก็ แปดสี่นะครับ คู่เบิ้ลก็จะเป็นสองสอง สี่สี่ แปดแปด ชุดสามตัวงวดที่แล้วไปเข้าฮานอย วันนี้ขอให้มาเข้าลาวพัฒนาแล้วกันเนาะ ก็จัดชุดให้เป็น แปดสี่สอง สี่ สี่ แปด แล้วก็ สี่ สอง สอง นะครับผม ประมาณนี้เลย สำหรับวันนี้วิ่งลูกที่สองนะครับ สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสาม คู่เบิ้ลสองสองนะครับ สี่สอง แล้วก็แปดสอง เน้นสองนะครับวันนี้ แปดสี่สอง หรือสี่สี่สองนะครับ ประมาณนี้เลย ครับผมชอบก็ตามนะครับ ไม่ชอบก็ผ่านเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผม อีกครั้งนะครับ ได้ตัวเลขไปแล้ว อยากลงทุนอยากเสี่ยงโชคนะครับ หาที่ลงทุนเสี่ยงโชคไม่ได้ก็ฝากไว้กับบ้านถุงเงินนะครับผม กดที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะครับ สอบถามรายละเอียดได้นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้เชฟหนุ่มก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ ขอให้ เอฟ ซี เชฟหนุ่มเฮงๆปังๆนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีนะครับ